ครับเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่า ช่วงแรกเราเสียสมาธิไปหน่อยนะฮะทำให้เสียประตูเร็วนะครับแล้วก็ แต่ก็ยังโชคดีที่เด็กยังมีความสามารถกลับมาในเกมได้นะฮะ ถือว่าทุกคนได้รวมใจกันมาอย่างดีนะฮะถึงแม้ โค้ชยังไม่ได้กลับมาทำหน้าที่ก็ตามนะฮะแต่ก็เรายังเอาเทคนิคโค้ชที่เคยส่งให้เราตลอดเนี่ยนะฮะเอามาใช้ ในการฝึกเด็กมานะฮะแล้วก็ต้อง ขอบคุณสำหรับน้องๆนักกีฬาทุกคนนะที่วันนี้ ทุ่มเทและช่วยกันอย่างดีนะที่ เราสามารถ เก็บได้1แต้มนะจากทีมอันดับ4นะถือว่า วันนี้เราก็ได้แต้มเราก็โอเคแล้วครับ
ครับวันนี้เราโดนนำเร็วถึง2ลูกตั้งแต่ต้นเกมเลยทำให้เราเป็นรองตลอดนะครับช่วงพักครึ่งคุยอะไรกับลูกทีมบ้างฮะ
ก็ ให้นักเตะเนี่ย เปลี่ยนเทคนิคแล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นเนื่องจากว่าบางตัวเนี่ยอาจจะ ล้าจากแมตช์ที่แล้วมานะฮะแล้วก็ทำให้ร่างกายไม่พร้อมนะฮะแล้วก็เลยเปลี่ยนเบอร์31และเบอร์24ลงไปแทนก็ทำให้เกมดีขึ้นเยอะครับ
ครับส่งท้ายนะครับนัดหน้าในบ้านกับเชียงใหม่ FC ในวันเสาร์นะครับอยากให้พูดถึงเกมหน้าแล้วก็เชิญชวนแฟนคลับ
ครับก็สำหรับแมตช์หน้านะครับก็ถือว่าแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะก็อยากจะทิ้งทวนทิ้งท้ายอยากให้แฟนบอลชาวระยองครับเข้ามาเชียร์เยอะๆถือว่าเป็นแมตช์ส่งท้ายแล้วเราเชื่อว่าเราจะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลระยองนะครับสำหรับแมตช์สุดท้ายแล้วก็ อย่างที่บอกครับปีนี้เราอาจจะยังไม่สำเร็จตามเป้านะที่เราตั้งใจว่าจะติด1 ใน 6แต่ว่าอย่างที่บอกครับเรามีอุปสรรคมากมายเนาะก็พยายามที่จะ กลับมาแล้ววันนี้เราก็พิสูจน์แล้วครับว่าวันนี้เราเล่นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็เราสู้อย่างสมศักดิ์ศรีก็อยากให้แฟนบอลระยองครับทั้งวันนี้ตามมาเชียร์กันด้วยนะครับแล้วก็ในบ้านอยากเข้ามาชมกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ